รถตุ๊กๆน้องเจเองหรือว่ายังไงครับ เช่าเหรอ
ก็ เช่าครับ
อ๋อเช่าเขามีให้เช่าใช่ไหมอ๋อแพงไหมวันหนึ่งพี่ถามได้ไหม
สามร้อยห้าสิบครับ
อ๋อวันหนึ่งใช่ไหมแปดแปดชั่วโมง
ครับรวม ไอ้ไม่รวมแก๊สรวมอะไรก็ประมาณห้าร้อยหกร้อย
อ๋อต่อวันใช่ไหมแล้วเขาให้ให้กี่ชั่วโมงอ่ะวันวันหนึ่งเต็มเต็ม
เขาก็ให้ทั้งวันแล้วเราจะขับเนี่ยเราเหมามาแล้วอ๋อทั้งวันเลย
อ๋อเหมามาแล้วอ่ะโอเค ก็พออยู่ได้เนาะได้นะ
ครับก็พอ ได้อยู่
ลานพระพลามหาเจษฎาบดินทร์บคินทร์นะครับ ตรงนี้ นี่สามหลวงยังอ่ะใช่ปะ
อ่าก็ใกล้แล้วถึงอนุสาวรีย์นี่นะอ่าอนุสาวรีย์
อ๋อนี่อนุสาวรีย์ประชาธิปไตยแล้วค่ะ นี่อนุสาวรีย์ประชาธิปไตยค่ะทุกคน เราผ่านสองรอบไปเนี่ยเมื่อวานก็ผ่าน
เมื่อวานทำไมเมื่อวานแวะเยี่ยว
เมื่อวานแวะแวะแวะเข้าห้องน้ำใช่ไหม
เออ
ไหน นี่ใครนี่
นะคนข้างบ้าน
คนยุ่งเชิงมาแล้ว
คนข้างบ้านมาลงกรุงเทพเนี่ย
เออ
ยังมึนตึ๊บอยู่เนี่ย นานๆเข้าเมืองที ถึงแล้วถึงแล้ว
ถึงแล้วจะถึงแล้วต่อข้าวสาร วันนี้เรามาตุกตุกกันเลย
ใช้เวลาเดินทางเกือบสี่สิบนาที
แล้วใช่ไหมอ๋อครับรถมันติดอะเนาะ
ผมจอดปากซอยนี้นะพี่
ครับผมครับผมครับผม
ได้ได้ได้ครับ เนี่ย ปึ๊บ เดี๋ยวจ่ายตังค์น้องเขาก่อน เอาลงมาลงมาลงมาก่อนพี่ถ่ายก่อน นี่คนขับครับเออสวัสดีครับ รถสีชมพูใช่ เบาะเบาะโอเคจ่ายตังค์ ได้ไหม
ขอบคุณมากน้องขอบคุณมากครับ
ครับ โชคดีนะครับพี่
ครับผม
โอเคครับผมครับ
เองรวยดังๆ
ขอบคุณนะครับ
ครับ
เพื่อเห็นคลิปตัวเอง <laughs> บ๊ายบายโชคดีครับ
เคยเห็นคลิปตัวเอง
โอเคครับ
อ่าลงถนนก่อนแล้ว
หืม
ลงไปอยู่ข้างถนนก่อน ร้อนนะ
ไป เอาตรงนี้เขาทำใหม่แล้วเหรอพี่ชัน
ไม่ตรงนั้น นี่ก็ทำไมก็
อ๋อคนคนเราต้องไปตรงนู้นถึงจะเห็นที่ว่าเขาขายเสื้อผ้า ฮะคนละฝั่งเหรอ
นี่ร้านของตามอยู่ฝั่ง
อ๋อ เราอยู่สุดนี่ใช่ไหม อ๋อ